จนไม่ทราบจนกระทั่งป่านนี้ได้ทราบว่ามันตายแล้ววิรูปักเขจบแล้วยังไม่รู้นะ นี่เลยว่าบางเข พัฒนาบันดูถือนอนละ อยู่กุฏิเดียวกันแต่กุฏิใหญ่ สองชั้นชั้นสามก็เป็นเพดาน อยู่ก็เกเบตังเวตังเวปะ เวตังลาวะเส ก็หายเงียบเลย ไม่นานจริงๆอ่ะผมฟังอยู่ผมสังเกตอยู่ คือบอก นอนทำไมเนจันทร์ไปนอนท่องหนังสือทำไม ให้นอนนั่นหลับเลยเลยผมไม่หลับว่ามันนะ ไม่หลับตายไงก็เข้าใจว่าเป็นคนตายได้ยินหายมองเห็นหายใจมันคอของนั่นนะ ปฏิเสธไม่หลับ อย่างนั้นนะ คนทิฏฐิขนาดนี้ มันทรงอัดทรงทำได้อย่างไรจนเราคิดนะ ทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าอัดทำไปยังไงอ่ะ ทำไมถึงไม่ยอมรับความจริงยอมรับความจริงแค่นั้นมันเสียหายอะไร นอกจากความไม่ยอมรับนี่เป็นความเสียหายอย่างมากเท่านั้น ไม่รู้ว่าแค่ไม่เงียบไปเลยทุกที มันไปถึงไหนไม่ทราบ มันไม่ถึงครึ่งนะมันหลับแล้วนะ แล้ววันหนึ่งก็ มีตะกร้าใหญ่ๆนี่ เลยนอนอยู่ชั้นบน ไปท่องวิรูปเขนละ เพราะวิรูปเขนมันท่องมาตั้งแต่มันมาเป็นนาค บวชมันไม่เคยจบเลย ไปไหนก็มีแต่วิรูปเขนไปทาง เป็นคู่หลับมันละ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนั้น เราก็ไปยินเสียงเราชั้นล่างเนี่ย วิรูปเขนนี่ไปตังมันไปถึงไหนเนาะ นี่เงียบกันว่าเห็น มองกันไปตามช่อง บันไดเห็นแต่ไฟสว่างเนี่ย มันหลับจากไฟแล้ว แล้วไปทางของแต่ข้างบน เพดานมันเป็นคอนกรีตคอนกรีตไม่เป็นไรแล้ว มันจะหลับ จากไฟก็คงไว้นั่นแต่พื้นนี่ไม่ได้นะ พื้นเป็นกระดาน หลับไฟมันทำไม ไม่นานฟังเสียงป้าว่า วิดีโอปเขมัน วิดีโอปเขมันระเบิด บ้าบ้าบ้า เอาละวัน เสียงมัน โยมมันจน การให้ผมพูดไม่ถูกนะ ผมเอื่อมมันจริงๆนะ ผมรู้สึกเอื่อมในใจผมที่มันไม่ยอมรับความจริง มันไม่เคยว่ามันหลับมัน ขโมยหลับนะ มันทั้งที่มันหลับทุกขโมยหลับทุกคืน นี่ที่มันฝังใจผมจึงเอื่อม ผมเห็นว่ามันไม่เป็นท่า มันไม่ฝังเป็นอรรถเป็นธรรมแล้วเราก็ไม่เตือนเฉย นี่ไม่รู้ว่าเขไปถึงไหน เรียบเงียบไปเดี๋ยวฟังเสียงบ้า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  อย่างนอนนี่ผมก็ไม่ขึ้นไปเพราะรู้อยู่แล้วมันไม่เป็นอันตราย หรือมุงไฟสว่างจ้า นี่คือลมมันพัดเข้ามาทางนั้น เพราะชั้นบนมันไม่มีฝากั้นมันเป็นชั้นอย่างนี้เฉยมีแต่ลูกโครงไปอยู่ ลมพัดมาเนี่ยมาพัดแต่ไอ้ไฟ เทียนไข มันก็เอา นั่นตะกร้านั่นน่ะมาตั้งข้างๆนี่ แล้วมันก็จุดไฟไว้ทางด้านนี้ มันก็ กระบุงกระบิงอะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ข้างๆนี้ตั้งไว้ข้างๆนี้ มันก็เป็นไม้กระบุงเลยที่ ไม้กระบุงก็ไม้ไผ่สาร โอ้โหลุกขึ้นนี่ มันจะทำไมมันรู้หรือมันจะไหม้หัวก็ไม่รู้นะมันก็นอนอยู่ข้างนะ ฟังเสียงคออมข้างข้าง พอเงียบไปสักเดี๋ยว ผมก็แอบขึ้นไปดู คราวนี้ไฟหายเงียบแล้วมันดับ พอตอนเช้า ผมขึ้นไปดูกระบุงหมดไปครึ่งหนึ่งมันไหม้หมดไปครึ่งหนึ่ง พอฉันอาหารเสร็จแล้วเราทำท่าว่าไม่รู้ไม่ชี้แหละทั้งความจริงเราไปดูอยู่ทุกระยะนี่ เป็นยังไงจันทร์คืนนี้ฟังเสียงความคามเป็นยังไงเราไม่ได้ว่านะว่ามันขโมยหลับนะ เพราะไม่ยอมรับแล้วเนี่ย จะไปว่าอะไร อ๋อผม เผลอไปผมหันหน้าไปทางตะวันตกก็ ไฟใหม่ กระบุงเป็นบางมันกระบุงพออย่างมันนอนหลับ ขนาดนั้นนี้มันบ่ลง ที่คุยโอ้ยฟ้าเนี่ย รู้ว่าพ่อมันตายแล้วนี่ มันกี่คุยเหมือนพ่อมัน พ่อมันก็ว่าลงไผ่ด้วยโอ้มันเป็น ทางเชื่อทาง สายไป มันเป็นยังไง มันพูดถึงรับจากตะเกียง เขามีพูดจริงๆแล้วมันไม่มีหรอก เรียนหนังสือ ที่ว่ามันขโมยหลับ นั่นจนมันฝังใจมันไม่ลืมสามหนที่ผมเคยพูด หลับตอนเช้าทุกทีนะ บางวันก็สว่าง ออกจากที่ภาวนาแล้วก็มาดัดเส้นดัดท่านอนหงายหลับไปเลย อยู่จันทบุรี ท่านอยู่ที่เชียงใหม่ ชวนจะสอบ ตื่นตั้งแต่ตี 2พอนอน วันนั้นมันรู้สึกเพลีย5 ทุ่มนอน ไปหลับไป3 ชั่วโมงตี 2มันก็ตื่นก็ดูหนังสือเตลิดเลย จนกระทั่งตี 5เหนื่อยมาก เลย เหยียดสองหลึงหน่อยเหยียดเส้นหลับเลย นั่นครั้งหนึ่ง มันไม่ทันบิณฑบาตครั้งนั้นเลย แล้วก็มาเป็นอยู่ที่วัดนี่ เหมือนกับว่าหมายวัดหมายว่าไปอยู่ที่ไหนหมายที่นั่น นี่คุยกับท่านหญิงทองท่านหญิงทองไปเที่ยวทางโน่น ทางป่าทางเขามาคุยกัน2 ต่อ 2อะศาลาเล็กๆนั่น คุยกันตั้งแต่2 ทุ่ม จนกระทั่งตี 4คนที่หน้านี่แล้วเนี่ย ตี 5มันสว่างอย่างนี้ อ้าวนี่มันจะสว่างแล้วเนี่ยตี 4แล้วเนี่ยไปไว้เริ่ม ไป แล้วเอาย่ามวางแล้วเราก็ดัดเส้นดัดท่านั้นท่านี้ เอาย่ามวางแล้วเราคิดว่าดัดแล้วเราจะลงไปเดินจงกรมนะ เพราะมันจะสว่างอยู่แล้วนี่ แล้วดัดท่านอนหงายไปซะใหญ่เลย จนกระทั่ง หมู่เพื่อนบิณฑบาตกลับมาท่านนิทองไป ปลุกนั่นแหละถึงรู้นะ ท่านนิทองขับแก๊บขึ้นไปหน้า ประตูนั่น สะดุ้ง ลุกขึ้นมาเฮ้ยไปไงวะ มึงไปบิณฑบาต ถึงเวลาบิณฑบาตบอกผมว่าดิหรอนี่ก็ได้ห้าเขาบอกที่จันทร์ยัง ถึงเวลาบิณฑบาตถึงเวลายังเป็นบิณฑบาตกลับมาแล้วทั่วถึงต้องเนื้อท่านบอกว่าท้ออย่างเงี้ย นั่นผมเลยไม่ลืมนะ เพราะผมไม่เคย เป็นสามหนบวชมาในศาสนา ที่เรื่องหลับขโมยหลับจากตะกงตะเกียงจากไฟ ไม่เคยมีมันมี ผมก็จำได้ แต่ที่ดัดเส้นผมก็ไม่ได้จุดไฟ เพราะมันสว่างอยู่ที่จันทร์ก็สว่างแล้ว อยู่ที่นี่ไม่สว่างผมก็ไม่จุดไฟเพราะจะลงไปเดินอยู่แล้วนี่ เปิดไฟไว้ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ใช้ไฟฟ้านะ5 แรงเทียนเท่านั้นแหละ ดู ถ้าแรงเทียนสูงมากไปมันแพ้สายตา มีเท่านั้น ไม่ได้นอนดูหนังสือนั่น ถ้านอนมันหลับไม่ดึกไม่นอนดูนั่งดู ถ้าติดไฟติดไว้กระดานเนี่ย มันไหม้กระดาน ข้ามคนไม่ติดไฟไหม้ไม่ติดไฟ เรื่องนี้มันไม่เป็นนะเรา ยังเห็นตะวีเห็นไฟสว่างนี่ เรียกเป็นไป เพราะมันรับจากไฟบ่เนี่ยเอาว่าต่างๆ เอาว่าได้พูดหลาย เท่านั้น ไปดูหมาก็ไม่เห็นสองตัวแต่ไม่ได้ดูนั่นจริงฉายไปจากตามองไปซ้ายก็ไม่เห็น ก็เข้าใจว่ามันนอนข้างใน แต่เห่ามือช้ายังเข้าใจว่ามันเห่าอยู่ข้างใน ว้าวว้าว เห่า คนนั้นมันทำพัวบ่ตัวมันว่าจะนี่หรอ เห่าเก่งเนื้อตัวนี้ก็ได้ตัวจะคิดไปอย่างนั้นเนี่ย มันไม่ได้คิดว่ามันเห่าอยู่กองฟืน เห่าว้าวว้าวเสียงเห่าเสียงน้ำนมเสียงพอดี หมาตัวนี้มันมีใส่จริงนะ แล้วมันนอนในกรงมันคืนหรือนอนใต้กองฟืนเลยเหรอ
นอนในกรง
ฮะ
นอนในกรง
แล้วมันร้องไหมล่ะ
มันร้องตอน ตี 2นะ
เปล่าก็เอามันไก่ที่แรกมันร้องไหม อย่าเป็นเพนพันพันเด่นเด่นด้านด้านให้ขวางตานะ ผมเคยพูดเสมอ ผมไม่เห็นอะไรสำคัญยิ่งกว่าการภาวนา แม้แต่มีการงานอะไรก็ ต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ อะไร หากมันมีขึ้นมาก็ให้มีช่วงระยะการที่จำเป็นเห็นว่าจำเป็นใน กิจนั้น โดยเฉพาะ เพราะนั้น เราไม่เห็นเป็นความจำเป็นตลอดไปเหมือนภาวนา การภาวนาการแก้ การดับฟืนดับไฟภายในหัวใจ การขาดจากภาวนาขาดจากนี้มันก็ไปติดต่อ สั่งสมทั้ง ไม่ดีสั่งสมฟืนไฟขึ้นมาเผาเจ้าของ หันหน้าเข้าทางภาวนาก็เหมือนกับดับฟืนดับไฟ ใครจะไปเห็นโทษของกิเลส นอกจากพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ท่านเท่านั้น ไม่รู้โทษของมันมันละเอียดขนาดไหนฟังให้ดีนะ รักมันก็พอใจนั่นความกล่อมมัน ความรักก็คือ การกล่อมของมัน การกล่อมของกิเลส ให้ติดใจ ชังเกลียดโกรธ ก็เป็นเพลงกล่อมของมัน ให้ติดใจทั้งนั้นไม่งั้นคนเราพอใจร้องห่มร้องไห้ได้ไง ร้องไห้จน ตาดำตาแดงน้ำตาจนไม่มีเหลือในร่าง มันก็ยังพอใจให้ร้องไห้ มันละเอียดไหมกิเลสดูสิ เพราะไม่มีอะไรเป็นคู่แข่งมันนี่ มีแต่มันออกหน้าออกตาอะไรแสดงขึ้นมาจึงติดหมดหลงหมดไม่รู้ตัวเลยจมมิดไปเลย จะได้สะดุดใจที่นี่มันควรแล้วเหรอ การโกรธมันควรแล้วเหรือมันเป็น สุขหรือเป็นทุกข์นั้นไม่ได้คำนึง ทุกข์มันก็ยอมแบกด้วยความ ติดของมันความเชื่อของมัน เชื่อกิเลส พาให้ทุกข์ ละเอียดไหม รักมันเกลียดโกรธอะไรเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องนี้ เกลียดขี้ข้านอ่อนแอท้อแท้เหลวไหล นี่เป็นเรื่องของกิเลส เพลงของกิเลส กล่อมทั้งนั้นหลับไปทั้งนั้น ไม่มีจะสะดุดใจอะไร ว่า เป็นโทษว่าผิด โน่นให้มีธรรมขึ้นมาแทรกกันนู่นเลย ถ้าธรรมขึ้นมาแทรกมากน้อยเริ่มเห็นคุณค่า เช่นอย่างเห็นคุณค่าของความสงบเย็นใจ ก็คือความสุขเกิดขึ้นจากความสงบใจมันก็เห็นโทษของความฟุ้งซ่านเนี่ย มันเป็นคู่แข่งกันอย่างนั้น เพียงความสงบปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นมันยัง เห็นโทษแห่ง ความฟุ้งซ่านวุ่นวายของจิต แล้วรสของธรรมแทรกขึ้นมา เพลงของธรรมแทรกขึ้นมาเพลงของกิเลส เริ่มเห็นโทษ เป็นลำดับลำดาลำดับลำดาไปเลย ไม่งั้นท่านจะเห็นภัยในวัฏฏะหรือ กำลังนี่ก็เป็นเพราะกำลังของธรรม มีมากขึ้นเท่าไหร่ก็เห็นคุณค่าขึ้นมากก็เห็น โทษของกิเลสมากเท่าเทียมกันเท่าเทียมกัน จนถึงขนาดที่ว่าไม่มีอะไรจะยอมให้กิเลสตัวใดค้างบนหัวใจได้เลย เพราะมันเป็นฟืนเป็นไฟด้วยกันทั้งนั้นนั่น นอกจากเอาให้มันบรรลัยไปจะหมดไปไม่มีเหลือเลยอย่างถ่ายเดียวเท่านั้นจึงจะอยู่ได้ ถ้าชีวิตยังมีอยู่แล้วยังไงก็ไม่ถอยเอาให้ตายด้วยกันเลยนั่น นั่นนะที่ว่าความเพียรท่านแก่กล้า อย่างพระโสนะท่านประกอบความเพียรเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตกไม่ใช่เป็นการกดขี่บังคับให้เดินนะเป็นเพราะความเพลินของจิต ในขั้นที่เพลินในความเพียร ลืมเวลาลืมเจ็บลืมปวดลืมแสบลืมร้อนไปหมดในอวัยวะส่วนร่างกายเพราะจิตมันหมุนอยู่กับธรรมต่อสู้กับกิเลสที่เป็นตัว ภัยมหาภัย เพราะอำนาจของธรรม อำนาจของธรรมเหนือกว่าแล้วมันก็ฟาดกันฟาดกัน ลืมไปล่ำเวลาเลยนั่นทีนี้มันมีคู่แข่งกันแล้วเนี่ย เมื่อมีธรรมขึ้นมันก็ เป็นคู่แข่งของกิเลสรสของธรรมเหนือกิเลสนั่น แต่ก่อนไม่เห็นโทษของกิเลส เมื่อคุณค่าของธรรม ได้ปรากฏขึ้นในใจมันก็เห็น คุณค่านี้แล้วก็เห็นโทษมันเรื่อยเลยเนี่ย ขนาดเป็นตายก็ไม่ได้ มีคำว่าถอย มันตายไปด้วยกันเลย คำว่าแพ้นี่มีไม่ได้มีไม่ได้ทายเดียวเท่านั้น เมื่อถึงขั้นเป็นแล้วเป็นอย่างนั้น แต่ขั้นมันกล่อมมันกล่อมจริงๆไม่รู้เลยนี่ พากันจำไว้นะปฏิบัติแล้วนะ ผมตายไปแล้วคำนี้ยังจะกังวานอยู่ในหัวใจท่านทั้งหลายถ้าทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติ ให้เป็นไปตามที่สอนนี่จะไม่เป็นอย่างอื่น คำพูดคำนี้จะกังวานอยู่ในหัวใจท่านทั้งหลายเมื่อมันไปเจอเข้าไปเจอเข้าไป นี่ไม่ได้พูดมาแบบด้นๆเดาๆนั่น ทุกเคยเจอมาถ้าพอ เป็นแทบตายอาชีพไม่รอด ทุกเพราะกิเลสตัณหา เวลาต่อสู้กันก็ต่อสู้ซะพอเหมือนกัน ถึงขนาดที่ว่าอ้าวตายก็ตายไม่ตายให้ชนะถ่ายเดียวเท่านั้นคำว่าแพ้นี่มีไม่ได้ในชีวิตนี้นุ่น ถึงอย่างนั้นมันก็ได้เป็น แต่จะรู้หรือไม่รู้ผลมันเป็นยังไงนั้น ก็ได้เทศฟัง จนหมดพุงแล้วจะไปใครพิจารณาไม่จำเป็นจะต้องมาบรรยายของ นะ